วันนี้นะครับซ่อมตู้เย็น 5 คิว อันนี้ใช้กล่อง test นะครับของอาจารย์ไพศาล ก็ดูแล้วรีเลย์กับโอเวอร์โหลดนะครับ น่าจะเสียนะ มันเก่าโอเวอร์โหลด รอยมัน แตกออกมาแล้ว นะครับนี่ก็ เช็คแล้วนะครับ น่าจะสัก 3-4 นาที นี่ก็มาลองดู โอเวอร์โหลดตรงนี้กับรีเลย์นะครับโอเวอร์โหลดน่าจะเสียนะครับ แต่รีเลย์ลองเช็คดูแล้วไม่เสียนะครับ ไปซื้อมาใหม่นะครับ ไปซื้อของมาใหม่แล้วก็ทดลอง เราทำวงจรไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเราก็ล้างนะครับ ล้างภายนอกนะครับ ล้างภายนอกภายในนะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ล้างขัดดีๆ ลงสีช่องฟรีซนะครับทำสีใหม่ นะครับพ่นสีเก็บสีใหม่ ต่อสายไฟนะครับ บัดกรีแล้วก็ใส่ท่อหด นะครับ ต่อสายวงจรนะครับ ให้เรียบร้อย เราต่อวงจรไฟฟ้าเรียบร้อยก็จะมาทดลอง นะก็เสียบปลั๊กนะครับ แช่น้ำไว้นะเห็นไหมอันนี้ก็เย็นละเป็นน้ำแข็งละ นะครับ ใช้งานได้